อ่ะสวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะฮะ วันนี้เนี่ยเป็นลายเซ็นของ David Alaba อีกหนึ่งใบนะ ใบที่แล้วทับหนึ่งร้อยใบนี้ลงมาต่ำเลยทับยี่สิบห้า ดูนี่ทับยี่สิบเอ็ดทับยี่สิบห้านะ ลายเซ็นอาลาบาเส้นเต็มชัดเจนนะครับ สวยสดงดงามตามท้องเรื่อง <laughs> นี่นะฮะสำหรับใบนี้นะสำหรับ David Alaba ใบนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งใบนะที่น่าเก็บอีกเช่นเดียวเช่นเดียวเช่นกันนะ ข้างหลังครับเป็นแบบนี้เนาะ นี่นะ นี่นะครับสวยๆเลยนะสำหรับ David Alaba นะก็ฝากแฟนมาดริดด้วยนะฮะเผื่อแฟนมาดริดสนใจนะครับเอ่อใครที่ตามเก็บมาดริดอยู่หรือสะสมมาดริดอยู่เนาะ นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ David Alaba ใบนี้นะถือว่ารันต่ำนะทับยี่สิบห้านะเห็นไหม ถือว่ารันต่ำใช้ได้นะครับไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะนะครับชื่นชอบก็ ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ